พี่กาฟิลเป็นเภสัชที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์
นะฮะ อืม
มันมีความท้าทายอะไรบ้างในงานเนี่ย
ความท้าทายของพี่เลยก็คือเวลาเราให้ข้อมูลใครไปอ่ะเขามักจะเชื่อเราไวแล้วก็เชื่อเราง่ายค่ะดังนั้นเวลาก่อนที่เราจะให้ข้อมูลอะไรไปเนี่ยเราต้องหาข้อมูลมาอย่างดีแล้วก็แปลสารทางการแพทย์ให้คนทั่วไปอ่ะสามารถเข้าใจได้ง่ายสามก็คือเราจะเน้นพูดเรื่องของยาแล้วก็สุขภาพดังนั้นเนี่ยมันจะกระทบต่อคนหมู่มากน้องเบนสิ่งที่เราควรที่จะทำก็คือหาข้อมูลหรือหางานวิจัยมาประกอบให้ได้มากที่สุดเพื่อให้คนที่รับสารหรือว่าประชาชนหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยรับข้อมูลที่แบบถูกต้องเพื่อไม่ให้เกิดผลข้างเคียงหรือว่าอันตรายจากการที่ได้รับข้อมูลจากเรา
อืม อืม อ่า อือหือ ครับ อืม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  อือหือปัจจุบันพี่กาฟิลเป็นน่ะได้ยินมาว่าเภสัชร้านยาแชร์มาเดี๋ยวนี้จ่ายยายากมากเพราะว่า
อืม อืม อ่า
TikTok อ่ะ
อ๋อ
มันมามีผล
อ่าฮะอ่าฮะ
พี่กาฟิลคิดว่าไงมั่ง
จริงๆพี่มองว่าเภสัชร้านยาเป็นเสน่ห์ไม่ได้จ่ายยายากมากแต่เราก็ต้องปรับตัวตามสถานการณ์เนาะมันน่าจะเริ่มมาจากโควิดในยุคที่มีการแชร์กันว่ายาสมุนไพรตัวไหนรักษาได้บ้างค่ะแต่ว่าพี่มองว่าหน้างานเนี่ยเภสัชร้านยาก็ต้องปรับตัวเหมือนกันอย่าไปคิดว่ามันเป็นการที่ลูกค้ากับคนที่ขายของเราเป็นเภสัชเรามีศิลปะในการพูดเรามีเสน่ห์ในการพูดอย่าไปคิดว่าเราจะไม่สามารถที่จะทำรายได้ตรงนี้ได้จากการที่เขาหาข้อมูลเขาหาข้อมูลนะดีแล้วนะพี่ว่าเพราะว่ามันก็ปลอดภัยกับตัวเขาเอง
อือหือ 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 อืมอืม อ่า อืมอืม จริง
เราก็แค่ add on ความรู้แล้วก็ให้ความช่วยเหลือเท่าที่เราจะทำได้
พอฟังพี่กาฟิลอะเหมือนนึกออกเลยว่าก็จริงอยู่แหละว่าเราสามารถหาข้อมูลได้เนาะแต่เราในฐานะเป็นหลักร้านยาเราสามารถที่จะบอกเขาได้ว่าที่เขาฟังูมาข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไง
อืม อ่าฮะ ถ ก ใช่
แล้วเราเสนออันนี้เพราะมันมีข้อดีข้อเสียยังไง
อืม ถูกข้อมูลมีสองด้านเสมอค่ะอืม
จริง